วันนี้ผมอยู่ที่บ้านของผมเอง วันนี้ก็คงหนีไม่พ้น นั่นคือเราจะแกล้งเอเลียสเช่นเคย ซึ่งสิ่งที่เราจะทำนั่นคือ เราได้แอบขโมยโทรศัพท์ของเอเลียสมา แล้วเราจะนำมันมาดัดแปลง ให้มันกลายเป็นอาวุธได้เลย ซึ่งสิ่งที่เราจะทำกับโทรศัพท์เอเลียสนั้น ถามตากล้องเลย ตากล้องของเราเช่นเคยพ่อหนุ่มขาสั้นเย็ดตูดกระเทยกระเหย่งขา แล้วตอนนี้ตากล้องข่าวของเรากำลังดัดแปลงโทรศัพท์เอเลียสอยู่ นายทำอะไรกับมันน่ะ
เฮ้ยก็ทำอะไรไม่มากหรอกก็แค่เวลาโทรเข้ามันจะช็อต
จับได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยหยุดเลยหยุดเลยเฮ้ยต้องใส่ถุงมือถึงจะจับได้มันช็อตแรงมากเลย
สรุปว่าแผ่นเหล็กตรงนี้เป็นตัวนำไฟฟ้าใช่ไหมโอ้ถ้าใช่แล้วก็มันต้องแจ่มสุดๆแน่นอนเลย ซึ่งกระบวนการทำงานของมันก็คือ เมื่อมีคนโทรเข้า แล้วเอเลียสจะไปโดนตรงแผ่นเหล็กนั้นแล้วก็มันจะทำการช็อตจนสะดุ้งเลยทีเดียว โชคดีนะเอเลียส ขอโทษน้องชาย งั้นเราทดสอบกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนมันจะไม่ช็อตฉันเลยเนี่ย
เฮ้ยเพื่อความชัวร์ทวนนิดหน่อยนะเบน
โทรมาหรือยังเนี่ย
เฮ้ยฉันว่ามันมาแล้ว
อ๋อมันแรงมากเลยเมื่อกี้ ฉันรู้สึกว่ามือเกือบไหม้แน่ โอ้ถ้าเอเลียสโดนแบบนี้แล้วก็สะดุ้งแน่ โชคดีบุคำเอเลียส เอาเหี้ยผิดทาง เอเลียส
อะไร
มีคนโทรมาหานายเอเลียสแต่กล้องตามแผน
เฮ้ยได้เลย
ไหนเบน
มันวางอยู่บนโต๊ะเอเลียส
อ๋ออยู่นี่เองใครมันโทรมาแต่เช้าวะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยเฮีย โอ้ย ตายแล้วโทรศัพท์กู
เอเลียสนายเป็นอะไรหรือเปล่า
เหมือนโทรศัพท์ช็อตกูอะ
โทรศัพท์จะช็อตได้ยังไงเอเลียสบ้าไปแล้ว
โอ้เบอร์ไม่รู้จักโทรมาด้วย
แล้วตกลงเมื่อกี้มันเป็นอะไรเอเลียส
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเบน
นายคงหลอนไปเองแล้วมั้งเอเลียส
มึงทำอะไรพิเรนพิเรนอีกแล้วใช่ไหม
กูจะไปทำอะไรอย่างนั้นได้เอเลียส อนุบาลกูยังไม่จบเลย
แล้วมันเป็นเพราะอะไรวะ โทรศัพท์กูคงพังละมั้ง
เอเลียสนายจะไปไหนน่ะ
กูจะไปตัดผม
เอาละตากล้องโทรไปเลย
เฮ้ยจัดให้เลย
เอาละคุณผู้ชมทุกท่านจับตาดูให้ดีๆล่ะ
เฮ้ยใครมาโทรมาอีกเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาเอเลียสถึงกับสะดุ้งเลยเมื่อกี้
เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้แม่งเอ้ย
เอาล่ะตากล้องโทรไปอีกเลย
เฮ้ยจัดให้
เอาเฮียใครโทรมาอีกเนี่ยโอ๊ยชิบ
เอาล่ะเราไปแกล้งเอเลียสต่อดีกว่า แต่ครั้งนี้เราจะทดลองแบบไม่ต้องโทรแต่กดเอา มาดูกันว่าเอเลียสจะเป็นยังไง
ลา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 เฮ้ยอะไรวะ
โอ้เอเลียสเจอแฟนคลับ
พี่เอเลียสครับขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
งั้นตากล้องอย่ารอช้ากดเลย
อ๋อได้เลยบักคำน้อย
เฮ้ยจัดให้
หนึ่งสอง
ให้เป็นอะไรครับพี่เอเลียส
อ๋อเปล่าไม่เป็นไรถ่ายต่อเลยอ้าวหนึ่งสองสามเซลฟี่
ขอบคุณมากเลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรบักคำ
โอ้เอเลียสเข้าไปตัดผมแล้ว มาดูกันว่าถ้าเราโทรไปในนั้นจะเป็นยังไง
เชิบหล่อจริงๆเลยแล้วอ้าวใครโทรมาอีกเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยยุ่งยากจริงๆโทรศัพท์กูก็เป็นอะไรไม่รู้เปิดแปลกอีกแล้วโอ้ยเชี่ยโอ้ยอะไรนักหนาวะ
พ่อหนุ่มตรงนั้นเป็นอะไรวะเนี่ย
เอเลียสฉันมารับนายแล้ว
ขอบใจมากเบน พอดีเลยกูว่ากูจะไปซื้อของอยู่ เปิดดิ
เอเลียสกูเห็นมึงล้มเมื่อกี้เป็นอะไรหรือเปล่า
คล้ายๆว่าโทรศัพท์ช็อตโทรศัพท์โคตรกาก
เอาละตากล้องฉันจะเป็นคนจัดการเอง
เฮ้ยจัดเลย
ซื้ออะไรเอเลียส
นมตาควยเผือก
ฮะอะไรนะ
นมตาควยเผือก
อะไรนะ
นมตาควยเผือกมึงจะกวนมากเกินไปแล้วสอคักสอแน่
โว้ฉันว่าเอานมตาหมีเผือกดีกว่านะเอเลียส
อ๋อไม่ชอบ
แต่ฉันว่านายน่าจะชอบสิ่งนี้นะ
อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ชอบ
เฮ้ยเอเลียสพังข้าวของทำไมน่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโทรศัพท์กูเป็นอีกแล้ว
เอเลียสนายมันจอมโวยวายจริงๆเลย
กูว่านะเบน
ว่าอะไรล่ะ
โทรศัพท์กูต้องพังแน่นอนเลย
รออะไรของวางเลย
เอาเชี่ย
เอเลียสมึงทำอะไรของมึงน่ะเล่นเป็นเด็กไปได้
ไอ้เหี้ยกูสะดุ้ง